เฮ้ยเสาบ้างเรามองไม่เห็นอ่ะ
ไม่กี่คนสองคนเลยเหรอฮะ
ใบเป็นหมายเลขไหน หรือว่าจิ้มหน้ามาก็ได้จิ้มหน้าแต่ไม่ใช่ จิ้มแผ่นป้ายมาก็ได้ว่า คนที่เอาป้ายไปคือคนไหนนั่นเองค่ะ
ได้เลย
มารอกันตั้งแต่11โมงแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราเปิดกล่องผู้โชคดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะจับกันสามชื่อนะคะ
ดำดำดำ
ได้แก่
ได้แก่ คุณจัส
พี่จ๊าอยู่ไหมคะเรียนเชิญด้านหน้าเลย
ดัส
เย
ค่ะ ซึ่งบอกเลยนะว่า
โทษนะครับ
ขอบคุณครับ
เออสอนผมหน่อยครับทำยังไงแฟนคลับตามเยอะขนาดเนี้ย
ไม่จริงจริงๆแฟนคลับน่ารักทุกคนนะเขาพร้อม
โอ้สุด
support ที่สนุก
ขอบคุณมากเลย ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยเพราะเป็นครั้งแรกจริงๆที่จัดงานแบบนี้นะครับแล้วก็ได้รับเกียรตินะครับแบบเติ้ลเฟิร์สวันมาช่วยผมจัดงานในครั้งแรกด้วยผมขอบคุณมากเลยนะครับผมแล้วก็แฟนคลับน่ารักจริงๆบางคนมารอตั้งแต่เช้าแต่ทำให้พวกทีมงานผมไม่เครียดเลยนะครับทุกคนมาแล้วแบบ support เราเต็มที่มากๆจริงๆขอบคุณมากเลยครับผม
แล้วค่ะและเชื่อว่ากระแสตอบรับดีแบบนี้นะคะ มีเจอกันรอบหน้าอีกแน่นอนเลยใช่ไหมคะพี่สนุก
เดี๋ยวแบรนด์ เดี๋ยวคอลเลคชันใหม่กลางปีหรือเปล่า
ใครอยากเจอกันกลางปีขอเสียงให้พี่สนุกดังๆหน่อย
มาแล้วมัดมือชกเลยนะ
ต้องจัดแล้วนะเสียงดังขนาดนี้ โอเคค่ะต้องขอขอบคุณพี่สนุกมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในลำดับถัดไปนะคะเรียนเชิญผู้โชคดีทั้ง8ท่านค่ะร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะคะกับพี่เติ้ลพี่เฟิร์สวันค่ะเรียนเชิญนะคะผู้โชคดีทั้ง8ท่านถ่ายภาพร่วมกันค่ะอะไรคะอะไรเกิดอะไรขึ้น โอเค เดี๋ยวต่อไปเป็นวิดีโอใช่ไหมคะ วิดีโอเรียบร้อยแล้วนะโอเคขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และสำหรับผู้โชคดีท่านถัดไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญเลยค่ะผู้โชคดีท่านถัดไป เรียนเชิญนะคะถ่ายรูปกับพี่เติ้ลพี่เฟิร์สมาเลยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ รบกวนอุ้ยเขินล่ะเขิน พร้อมไหมคะหน้าแดงมากเลยอ่ะหน้าแดงมากเลย พร้อมไหมคะนับหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญผู้โชคดีท่านถัดไปเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ โอเค ท่าไหนดีคะ มีท่าไหม เอาท่าตกใจนะ นับหนึ่ง สอง สามค่ะ น่ารักมาก โอเค ผู้โชคดีท่านถัดไปค่ะ เรียนเชิญค่ะ ตรงกลางได้เลยนะคะ เรามีท่ามาไหม มีท่า มีท่าไหม มีบีบกันสักนิดนึง นับหนึ่ง สอง สาม น่ารักมาก ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญผู้โชคดีท่านถัดไปค่ะ ตรงกลางได้เลยนะคะ เรามีท่าไหมคะ มีท่าไหม โอ้จิ้มแก้ม โอ้ยคิมิโนโตะ น่ารักมากๆเลยขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เรียนเชิญผู้โชคดีท่านถัดมาค่ะ ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ เรามีท่าได้ไหมเรามีท่าไหมคะ ท่าไหนดีท่าไหนดี ขายเสื้อขายเสื้อสักนิดหนึ่ง
อันนี้รู้งาน อันนี้รู้งาน เลิศ เลิศ เออ เออ เลิศ
โอเค
เลิศว่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและนี่ค่ะ ผู้โชคดีท่านถัดมาค่ะ เรียนเชิญค่ะ เรามีท่าได้ไหมคะ มีท่าไหม เฮ้ย
อุ้ย
ได้อีกค่ะ เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห โอเค ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะท่านถัดมาเรียนเชิญค่ะ และนี่คือผู้โชคดีท่านสุดท้ายของเรา มีท่าไหมคะ มีท่าไหม
10เหรอ พี่คนนี้
ซึ่งผู้โชคดี โอ้ย โอ้โห หัวใจหัวใจ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าผู้โชคดีทั้ง8ท่านของเรานะคะ
อ๋อ แปด
มาจากทางออนไลน์2ท่านนะคะ แล้วก็จาก Pop Up Store วันนี้อีก6ท่าน ที่ได้ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เรียกได้ว่า Exclusive สุดๆเลยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะขอไมค์ให้พี่เติ้ลพี่เฟิร์สวันนิดนึงได้ไหมคะ น่ารักมากเลยเนาะอยากจะสัมภาษณ์นิดนึงค่ะถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ได้มาร่วมงานกับ Character Studio นะคะ แล้วก็ได้มาเจอแฟนๆในวันนี้ด้วย
ครับก็ จริงรู้สึกสนุกมากๆครับที่ได้มาร่วมงานวันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ทาง Character Studio ชวนมาครับแล้วก็ รู้สึกสนุกครับได้มาเล่นเกมได้มาพูดคุยกับแฟนๆได้มาทำกิจกรรมสนุกๆอย่างนี้ก็หวังว่าจะมีแบบกิจกรรมแบบนี้อีกเรื่อยๆครับ
อ่า แล้วพี่เติ้ลล่ะคะ
ครับผม ก็รู้สึกสนุกแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ขอฝากแบรนด์ CHARACTERS Studio อีกหนึ่งทีนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็มาซื้อกันได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าคุณภาพดีจริงๆครับ
ใช่เสื้อเท่ๆแบบนี้เลย
สวยมาก
ก่อนที่จะจากกันไปค่ะ อยากให้ทั้งสองท่านนะคะฝากผลงานสักนิดนึงค่ะ
ได้เลยครับก็ อะไรยังไงฝากก่อนไหม
ฝากร่วมกันก็ได้นะคะ
อืม
เอ้ย โอ้ย พี่ภาคเหรอเอ็มพี่ภาคได้ไหม
ครับก็ ขอฝากเขมจิราต้องรอดนะครับตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำกันอยู่ครับคิดว่า
อ่า
ก็ในปีนี้แหละครับทุกคนน่าจะได้มีอะไรคืบหน้าเรื่อยๆพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้เลยเหรอ
Q7 Q8 พอแล้วเหรอ
ออนเลย
ได้เลยเหรอ
แฟนคลับบอกว่าได้
ครับผม
โอเคค่ะ
อะไรนะฮะ อะไรนะ วอล์กสอง
ข้อสอง อ๋อผมว่าน่าจะอีกไม่นานแล้วแหละครับ
โอ้
ทางนู้นบอกว่ารอเลยทางนี้บอก spoil หน่อยยังไงดีคะ
โอ้โห
ไม่เอา spoil ไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวต้องรอติดตามครับนิดนึงเหรอครับ
โอ้โห ซิงเกิลสองเหรอ เอาซิงเกิลหนึ่งของน้องดีกว่า
เอ๊ะ
อ๋อใช่ใช่ครับซิงเกิลแรกของผมใกล้แล้วครับ
เอ๊ะ
นี่ได้วันไปอัดแล้วครับ
เอาร้องให้ฟังก่อนเลยท่อนหนึ่ง
ว้ายใจเย็น ใจเย็น
ฮะ นั่นสิทำไมพี่ได้ฟังคนแรก ไม่
อุ้ย
โอ้แฟนคลับยิงคำถามเก่งมากเลยนะ
ก็ได้ครับมีเข็มจีราต้องรอดครับแล้วก็มีซิงเกิลของน้องที่น้องฝากไป
อ่า
ไม่นานครับแล้วก็มีเดี๋ยวเรื่องนี้ทางบ้านดูมันดิก็ขอฝากติดตามด้วยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตครับก็ขอฝากดูมันดิด้วยครับ
ค่ะขออนุญาตถามนิดนึงนะแฟนคลับทางด้านนู้นบอกว่าทำไมยืนห่างกันจังเลยคะ ขอมาข้างหน้า
อ๋อมาหน้าหน่อยไหม
ลงมาได้ไหม
ใกล้พอไหมคะใกล้พอไหมใกล้กันพอไหมคะใกล้อีกได้เหรอใกล้อีกได้
ไม่ เดี๋ยวแบบไม่เห็น นี่ไง
อ๋อ
ใช่
ค่ะขออนุญาตพี่เฟิร์สวันค่ะอยากจะฝากอะไรฝากผลงานอะไรสักนิดนึงไหมคะ
อ๋อขอฝาก Secret Love ด้วยครับ จบไปสักพักแล้วครับ แต่ว่ายังทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงอยู่เลยจริงกันอยู่
สามารถรับชมย้อนหลังได้ไหมคะช่องทางไหนบ้าง
ได้ครับผมในแอป QU Story ครับผม
ใครที่ยังไม่ได้ชมนะคะก็อย่าลืมไปติดตามรับชมกันนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะก็ขอขอบคุณทั้งพี่เฟิร์สวันแล้วก็พี่เติ้ลมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
สนุกกันไหมคะขอเสียงหน่อยค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปกับแฟนคลับสักหนึ่งช็อตก่อนกลับนะคะ มามุมไหนดีมุมนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยว MC บอกได้เลย เดี๋ยวรบกวนนะคะ เดี๋ยวรบกวนนะคะพี่เติ้ลพี่เฟิร์สวันทางด้านนี้เลยนะคะด้านหลังเดี๋ยวกล้องจะอยู่ทางด้านนี้นะคะร่วมกันกับแฟนคลับ เออ ส่งจุ๊บส่งจุ๊บมาก ส่งจุ๊บ ใครมีป้ายฟงป้ายไฟป้ายอะไรก็แล้วแต่ชูขึ้นมาได้นะคะ ใครมีป้ายชูขึ้นมาได้นะคะ MC ย่อให้ค่ะไม่มีที่ยืนแล้ว MC ยังไงดียังไงดี
โอ้โหนั่งเลยลูก
โอ้โหเก็บหมดไหมคะพี่ตะกร้อหมด
เลิศมาก
โอเคแฟนคลับพร้อมไหมคะใครมีป้ายถือป้ายเลยนะณตอนนี้ใครมีป้ายถือป้ายเลยนะคะ มองกล้องนะคะนับ1 2 3ค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากๆเลย ขอเฮสักรูปหนึ่งนะคะ1 2 3เฮ อ้าว ทำไมล่ะ
โอ้เขาว่าเราไม่ active นะ
อ้าว
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ทำไมล่ะเพราะเรารอตั้งแต่11 โมงแล้วใช่ไหมขอแบบ energy สุดท้ายก่อนกลับบ้านขอแบบมีความสุขมากๆเลยวันนี้1 2 3
สุดยอด
โอเคค่ะสุดยอดมากๆเลยค่ะขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณพี่เติ้ลพี่เฟิร์สวันมากๆเลยค่ะ และ หลังจากนี้นะคะเราจะมีจุดรวมพลด้วยนะ ฟังให้ดีๆนะคะจุดรวมพลอยู่ที่หน้าดองกี้ชั้นหนึ่งนะคะ โอ้โห
โอ้โห นี่คืออะไร มันอะไรเหรอ
อะไรหรอ
หรอ อันนี้ไม่เคยมา MBK นะจริง
ใช่หรอพาพี่เติ้ลพี่เฟิร์สวันไปหน่อยได้ไหมคะพี่เขาไม่เคยมา เออ จุดรวมพลนะคะจะอยู่ที่หน้าดองกี้ชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งจะไปเจอพี่เฟิร์สวันพี่ตูนและพี่เติ้ลกันได้นะคะที่หน้าดองกี้นะ ระหว่างนี้สามารถทยอยกันเดินไปก่อนได้
พี่ตั้ง